สามราศีช่วงนี้ดวงเปล่งปลั่งมีเสน่ห์สุดๆเลยนะฮะเสน่ห์นี้ทำให้คนมาจีบคุณเยอะมาก โดดเด่นมากๆจริงๆครับ ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะฮะมีคนจีบนะฮะช่วงท้ายปีนี่บอกเลยว่าหัวกระไดไม่เคยแห้งจริงหรือเปล่าคอมเมนต์กันหน่อยเนาะเริ่มที่ราศีแรกนะครับได้แก่ชาวราศีเมถุนต้องบอกว่าเสน่ห์แรงนะครับยิ่งถ้าเกิดคุณไปทำงานเจอผู้คนจำนวนเยอะๆเนี่ยจะยิ่งโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะฮะราศีที่สองได้แก่ชาวราศีตุลจะโดดเด่นในแง่ของการแบบไปเข้าสังคมไปทำกิจกรรมไปออกกำลังกาย หรืออาจไปสัมมนาอะไรเงี้ยคุณจะเฉิดฉายหรือโดดเด่นเป็นพิเศษเลยครับราศีที่สามนะครับชาวราศีมังกรจะโดดเด่นจากการที่เวลาคุณไปเข้าสังคมแล้วนะฮะหรือไปเรียนก็ตามเนี่ยจะมีคนแนะนำเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรต่างๆคุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนน่ารักใครๆก็อยากเข้าหาคุณแต่ต้องบอกว่าคุณก็ต้องเลือกดีๆเนาะเพราะฉะนั้นสามราศีนี้ต้องบอกเลยว่าดูแลหัวใจคุณดีๆนะฮะไม่งั้นคุณอาจจะโดนใครมาฉกหัวใจคุณไปได้ อย่างเคสหนึ่งที่เขามีปัญหาเรื่องของความรัก ไม่สมหวังในความรักสักทีเพราะเขาไม่เข้าใจดวง ผมแกะดวงให้นิดเดียวเท่านั้นแหละครับเขาเข้าใจและเขามีความรักที่ดีได้ต้องบอกใครที่มีปัญหาแบบนี้ทักหาผมได้เลย ผมพร้อมดูแลคุณครับ